สวัสดีครับทุกคน F1eX วันนี้นะครับเราก็จะมาแกะการ์ดถังซานกันเหมือนเดิม ซึ่งกล่องที่เราจะแกะในวันนี้นะครับ ก็คือรุ่น Glory Edition สี่ นะครับ รุ่นล่าสุดของทาง KY นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องลายแบบใหม่นะครับ เหมือนกับพวกคลาสสิกหกหรือว่า Deluxe หกนะครับ กล่องก็เย็นนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันแกะซีลมาแล้วนะครับ สั่งมาจากจีน เรามาดูข้างในกันครับ ข้างในก็จะมี สิบแปด ซองนะครับ จะเรียงอย่างนี้ครับ ปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าด้วยการขนส่งนะครับ มันก็เลยกระจัดกระจายนิดนึง ส่วนตัวมองว่าใช้กล่องค่อนข้างเปลืองพื้นที่นะครับ มองว่าถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับกล่องแต่งงานเนี่ย มันกระทัดรัดกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้น สิบแปด ซองกันนะครับ ว่าจะได้การ์ดอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งรุ่น Glory เนี่ยผมเพิ่งเปิดเป็น Glory สอง แล้วก็ข้ามมา Glory สี่ นะครับ พอดียังหาซื้อ Glory สาม ไม่ได้นะครับสำหรับกล่อง Glory Edition นะครับ เราก็จะได้การ์ดระดับ เอช อาร์ นะครับ ที่เป็นการ์ดสามมิติเข้ามานะครับ ซึ่งการ์ด เอช อาร์ เนี่ยจะการันตีทุกซองนะครับ หนึ่งใบต่อหนึ่งซองนะครับ หนึ่งกล่องมี สิบแปด ซอง แล้วก็พิเศษสำหรับ Glory Edition สี่ นะครับ ก็จะเพิ่มลายการ์ดใหม่เข้ามา สอง ลายนะครับ ประกอบไปด้วย OR กับ คิว อาร์ นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ว่ามันเป็นเรทการันตีหรือเปล่า หรือว่าเป็นเรทสุ่มนะครับ เหมือนเป็นเรท เอส พี ของพวก Classic หก หรือว่า Deluxe หก นะครับ ซึ่ง Glory สี่เนี่ยมันออกมาก่อนนะครับ ดังนั้นมันจะอาจจะไม่มีการ เอส พี เดี๋ยวเรามาดูซองแรกกันเลยครับ อุ๊ย อาจจะไม่งอนะครับ มีทรงไม่งอนะครับ ถังซาน ถังซาน อาธรรมดาเป็นวิบวับนะครับ หรือเกา เอาซื้อขานะครับ เอส อาร์ จักรพรรดิเสียเปอร์นะครับ แล้วก็ เอส อาร์ ถังซานนะครับ สำหรับการ์ด R นะครับ รหัสก็จะอยู่ช่วงระหว่างกล่อง Deluxe ห้า นะครับ กับคลาสสิกหก นะครับ รหัสก็จะซ้ำๆกันอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็อาจจะมีเลขบางเลขนะครับ ที่มันออกน้อยในกล่อง Deluxe หรือว่าคลาสสิกนะครับ ก็มาเก็บที่กล่อง Glory ได้นะครับ รวมถึง เอส อาร์ เอส เอส อาร์ ด้วย ซองถัดไปครับ เอช อาร์ ถังซานนะครับ การันตีทุกกล่องนะครับ อุ้ย อันนี้ไม่งอนะครับ โห มีวาสนามาก โอเคครับ งอน้อยแล้วกัน ถังซานครับ หนิวเกา ถังซานครับ เอส เอส อาร์ เสี่ยวอู่ซ้ำนะครับซองถัดไปครับโอ้ เอช อาร์ เจ้าอูจี้นะครับรหัสหนึ่งศูนย์สามการ์ด เอช อาร์ ก็ออกมาเยอะนะครับเป็นอีกการหนึ่งน่าเก็บมากนะครับสำหรับ KY นะครับใน tier การ์ด เอช อาร์ นะครับตัวประกอบนะครับจูชิง ถังซานนะครับพรหมยุทธ์มังกรศักดิ์สิทธิ์อันนี้ ไม่รู้ถึงพรหมยุทธ์หรือเปล่านะครับก็เป็นเจ้าสำนักมังกรศักดิ์สิทธิ์แล้วกัน แล้วก็ คิว อาร์ นะครับจูจูชิงนะครับด้านหลังก็เหมือนการ์ดทั่วไปนะครับ ลายคิ้วนะครับซึ่งลายคิ้วเนี่ย จี ซี ทำก่อนนะครับแล้วก็ KY ก็มาทำบ้างนะครับแต่ KY ก็ทำได้สวยเทียบเท่ากันนะไม่ขี้เหร่นะครับ อ่าอันนี้เป็น KY นะครับนี่ KY นะครับอันนี้เป็นคิ้วของ จี ซี นะครับกล่องแต่งงานสวยทั้งสองแบบนะครับ ถัดไปครับ เอช อาร์ เอาซื้อขาครับผม ไปเฉินเซียงครับ ฟูหลันเต๋อเอาซื้อขา เสี่ยวอู เอส อาร์ หมาหงจิ้นครับ ซองถัดไปครับ เอช อาร์ เสี่ยวอู่นะครับอันนี้ยังเป็นชุดก่อนชุบชีวิตนะครับตัวประกอบครับเจ้าสำนักเกาะโคชสารนะครับ มาหงจิ้นร่างผอมนะครับ โอ้สำนักชามัวนะครับ แล้วก็ เอ็ม อาร์ ถังห้าวนะครับ ต้องลุ้นนะครับว่าอีกใบเนี่ยเป็นการ์ดคู่กันหรือเปล่านะครับต้องมาลุ้นกัน เอ็ม อาร์ แล้วนะครับถังห้าวเท่นะครับ สำหรับ ที เอ็ม อาร์ เนี่ย จะเป็นการ์ดสองใบหรือว่าเซตสามใบนะครับเรียงกัน สำหรับเพื่อนๆที่เปิดไม่เจอเซตมันเนี่ยก็ต้องตามหาหน่อยนิดนึงนะครับ ถัดไปครับ เอช อาร์ ถังซานนะครับ อ่าไปแบบตรงนี้มีทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับการ เอช อาร์ อ่าต้องมาลุ้นกันนะครับใบนี้ อ่า ซี อาร์ นะครับแหมรีบเฉลยจัง ตัวประกอบครับตัวประกอบ ใต้ฐานครับ ถังซานครับ ซี อาร์ เสี่ยวอู่นะครับศูนย์แปดสอง อันนี้ก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่นะครับพอชุดใหม่ก็จะขาวๆหน่อยขาวๆม่วงๆนะครับชุดใหม่นี้ยังเป็นชุดเดิมแต่สวยงามครับ ถัดไปเลยครับอย่างรวดเร็วถังซานนะครับ เอช อาร์ แล้วก็ถังซานนะครับแหมสูงก็เป็นพระเอกจริงๆโลเก้าครับเอาซื้อขา ถังซานแล้วก็ คิว อาร์ เสี่ยวอู่นะครับ แหมพอแล้วครับงอนิดนึงนะครับ KY ของแท้ต้องงอนะครับซองถัดไปครับเพราะว่า คิว อาร์ เนี่ยเป็นเรทการันตีแล้วนะครับแต่ว่าจะได้กี่ใบเนี่ยต้องมาลุ้นกัน ซึ่งแต่ละกล่องอาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับ เอส อาร์ เสี่ยวอู่โอ้ยไม่ซ้ำนะครับแหมเกือบ อันนี้ก็เป็นอาเซเปอร์นะครับ น้องจักรพรรดิเสียเยี่ย อีเสี่ยวกังตอนหนุ่มแน่เห็นขอบ UR นะครับ มาหงจิ้นใต้มูไปนะครับ แล้วมาลุ้น UR กันดีกว่า เอาเป็น ซี อาร์ เสี่ยวไปนะครับ อันนี้เคยได้แล้วนะครับ แม่ ไม่นะ เอช อาร์ ใบนี้มันคุ้นเสียเหลือเกิน หาซ้ำนะครับ ตัวประกอบของตระกูลปัดเปียวนะครับ มาหงจิ้น ตัวประกอบนะครับ ไทฐาน เอ็ม อาร์ ถังห้าวนะครับ ได้ครบคู่นะครับ ส่วนใหญ่ เอ็ม อาร์ มันจะมาเป็นคู่นะครับ เป็นคู่สอง บางทีก็ได้เป็นเซตสามใบนะครับ ซึ่งแล้วแต่ดวงเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย กล่องนึงมันฉีกคู่มานะครับ ซองถัดไปครับ เอ็ม อาร์ น่าจะออกครบแล้วนะครับ ถ้าได้อีกใบนี่คือกำไรนะครับ อีซ้ำหรือเปล่า ซ้ำหรือเปล่า อ๋อ ยังไม่ซ้ำนะครับ ถังซาน ตอนนี้ยังเหลือ เอส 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 อาร์ อีกหลายใบ เอส อาร์ อีกหลายใบ แล้วก็ UR นะครับ ที่ยังไม่ออก ซี อาร์ น่าจะออกครบแล้วที่สองใบนะครับ เสียเปิง นิ่งหลงหลง ตัวประกอบ จูชิง เสี่ยวอู่นะครับ แหม่สีไม่ สีฉากหลังก็สวย แต่สีตัวละครไม่สวยนะครับ ถัดไปครับ มาหูจิ้น อ่า เอส เอส อาร์ มาแล้วนะครับ ไปเฉินเซียง อาซือขา ไต้มูไปครับ ผู้ช่วยผู้ทำพิธีก่อเทพสมุทรนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกายแท้วิญญาณยุทธ ของไต้มูไปหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นกายแท้แล้วนะครับ ไม่ก็ทักษะที่หกนะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ ถัดไปครับ โห ปีปีตรง สวยนะครับ แต่ตัวรีบๆไปหน่อยนะครับ ถังซาน ชามัวนะครับ ไปเฉินเซียง เอาซึคา เอส อาร์ เสี่ยวอู่นะครับ ถัดไปครับ นี่ซ้ำนะครับ ชาอุจิซ้ำแล้ว สำหรับลูกค้า ซาลูแลนด์คอลเลกเตอร์นะครับ เราแถมการ์ดซ้ำให้ลูกค้าได้นะครับ สำหรับการ์ดใบที่ลูกค้าไม่มีนะครับ แต่มูไป ผู้ช่วยโปรเซซี เสียเปิง นิ่งหลงหลง เอส อาร์ ไปเฮอร์ น่าจะซ้ำนะครับ ซองถัดไปครับ โอ้โห ซ้ำนะครับ อันนี้ซ้ำซ้อนเลย ว้าว เอส เอส อาร์ นะครับ ตัวประกอบนะครับ ฟู่หลันเต๋อ อาซึขาแต้มูไปนะครับ แล้วก็ เฮ้นี่คุ้นๆจังเลยนะครับ เอส เอ็น อาร์ ไปเฉินเซียงนะครับ ซองต่อไปครับ โอ้โห ออกซ้ำกันน่าเกลียดมากนะครับ อาถังซาน ฟู่หลันเต๋อครับ อาซึขา เซียวอู่ จูจูชิง ก็ถังซานอ๋ออันนี้ยังไม่ได้นะครับ ซี อาร์ ได้มาสามใบนะครับซองถัดไปครับ ว้าว เอช อาร์ สวยนะครับ ของเสี่ยวไปนะครับ สวยงามครับ จูชิงครับ ถังซาน สำนักมังกรศักดิ์สิทธิ์ ไปเฉินเซียง เอส เอส อาร์ นารีสมุทรนะครับ พรหมยุทธ์นารีสมุทร สวยงามครับ อย่าบอกนะว่าจะไม่มี UR นะครับ เรามาลุ้นต่อกันครับ อย่าเพิ่งหมดหวัง เอช อาร์ นี้ทีมโรงเรียนวารีสวรรค์นะครับ ชื่อจะไม่ได้นะครับ น่าจะเป็น ซี อาร์ นะครับ แวบๆ ถังซาน ตัวประกอบ สำนักเกาะคชสารนะครับ มาหงจิ้นผอม แล้วก็เชียนตะหลิวซองสุดท้ายครับ โอ้โห เอช อาร์ ซ้ำนะครับ ผมไปเช็คมาแล้วนะครับ กอรี่จะไม่ได้ UR นะครับ จะได้เป็น ซี อาร์ สี่ใบนะครับ ถังซาน ถังซาน หลงเกา เอาซึคา เอส อาร์ นิ่งหลงหลงครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ สิบแปด ซองนะครับ ไม่ได้ OR นะครับ อาจจะไม่การันตีหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวต้องรอเพื่อนๆไปเปิดกันดูนะครับ ผลประกอบการนะครับ ก็คือ สี่ ซี อาร์ นะครับ ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ในกล่องนะครับ เชนตะหลิว ถังซาน เซียวไปผมเคยได้แล้วนะครับ แล้วก็เสี่ยวอู่ เอ็ม อาร์ ครบคู่นะครับ คิว อาร์ สองใบครับ เอส เอส อาร์ สอง เอส เอส อาร์ สอง นะครับ สำหรับใครที่เก็บแต่ ซี อาร์ เนี่ย ก็เปิดรุ่นกอรี่ได้นะครับ ก็จะได้ ซี อาร์ เยอะหน่อยนะครับ หรือว่าไปเปิด ตั้งแต่ Deluxe Legend Glory เนี่ย ใครเก็บ ซี อาร์ เนี่ยได้ประโยชน์เต็มๆนะครับ สำหรับใครที่เก็บ UR นะครับ เปิด Legendary จะคุ้มสุดเพราะได้ UR สองใบนะครับ Deluxe จะได้หนึ่ง ซี อาร์ หนึ่ง UR นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่อง Glory Edition สี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหา Glory สาม มาให้ได้นะครับ ส่วน Glory Edition หนึ่ง เนี่ย น่าจะหาไม่ได้แล้วนะครับ ยกเว้นว่าทางไคโยเขารีล็อตผลิตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ